หน้าฟ้าจังหวะนี้อู้ หน้าฟ้ามา 48,000 บ้าเหรอ บ้าไปแล้ว เฮ้ย เอาอีกแล้วจังหวะแบบคุยกับ FC มาเพลินๆ โอเค ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหนๆเขาแจกแล้วอุ้ยเขียวอีกแล้ว เกินไปไหม เกินไปหรือเปล่า มาอีก 14,000 นะ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคุณชายมันม่วง EP ที่ 4 แล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะกลับมาพบกับเกมสาวถ้ำเช่นเคยนะ สำหรับ FC ชาว PG นะน่าจะเป็นเกมที่เล่นกันแบบว่า สุดๆแหละเยอะที่สุดแหละ โอเค วันนี้เรามากับทุน 3,000 บาท เมื่อกี้ทดลองเล่นไปนะน่าจะแบบเช็คเกมอยู่ช่วงเวลาว่ามันจะแจกไหมอะไรเงี้ย ก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็เริ่มกันที่เบส200แล้วกันตามสเต็ปคุณชายมันม่วงนะไม่รอช้า let's go สำหรับ FC คนไหนที่ตามแล้วได้นะก็มาคอมเมนต์กันด้วยใครที่ไม่ได้ก็มาคอมเมนต์ได้นะ ก็ถือว่าผมก็ไม่ได้เหมือนกันก็มีนะ หน้าฟ้าจังหวะนี้อู้ หน้าฟ้ามา 48,000 บ้าเหรอ บ้าไปแล้ว เฮ้ย เอาอีกแล้วจังหวะแบบคุยกับ FC มาเพลินๆ โอเค ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหนๆเขาแจกแล้วอุ้ยเขียวอีกแล้ว เกินไปไหม เกินไปหรือเปล่า มาอีก 14,000 นะ ไม่รอช้า เป็นช็อตที่ได้อีกช็อตหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้เลยผมเล่นมาทั้งวันแล้วนะวันนี้ scatter เข้าอีกโอ้ คุ้มละ วันนี้ผมเสียไปหลายหมื่นแล้วนะ ก็ เอากำไรคืนหน่อย โอเคเข้า scatter มาดูกัน ไหลกันมากับไม้ที่2นะนี่ลงมาจังหวะนี้ เขียวไหลต่อนึกว่าจะหมดแล้วนะเคมาจังหวะนี้โอ้10เต็มหน้ากระดานแน่นอน10กับฟ้าโอเค ไม่ต้องห่วงเลยนะหน้านี้เขาแจกถึงแสนแน่นอน ไม่ผิดหวังนะจะกี่บาทก็พอได้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะเพื่อนๆต้องดู bet ก่อนนะ bet ผมเล่น bet 200เลยนะได้ขนาดนี้ ผมเป็นประเภทที่แบบ ลงทุนเยอะแล้วก็เสี่ยงไวอะแบบไม่ลุ้นเยอะอะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ได้นะ จังหวะไม่ได้ก็มีเยอะนะ แต่เราไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูหรอก เอาจับแต่ไฮไลท์ว่าหน้านี้น่าจะแจกเยอะมาก ลองเข้าไปตามกันดูนะ โอเค ก็สำหรับ EP นี้ <laughs> อาจจะเร็วไปหน่อยนะ แต่ก็ เกินคาดนะ กำลังจะคุยกับ FC นะ แต่ว่าก็เกินคาดจังหวะเข้าพอดีเลย ก็สำหรับ EP ที่ 4 นี้นะ ยังไงคุณชายมันม่วงขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น EP ที่ 4 หรือ EP ที่ 5 หรือ EP ที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมติดตามที่ช่องคุณชายมันม่วง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ มีของดีอะไรโปรโมชั่นดีๆอะไรก็จะมาแนะนำกันใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเค บ๊ายบาย